Walk in the line, not fall down. Fall down, fall down, that's not me. Yeah. Yeah, slide, slide. Slide, slide. Slide like this. Slide, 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 slide. Very good.
สไลด์ลูกภูภูมิสไลด์ครับ
Slide, slide.
สไลด์ไปลูก
Okay, slide first like this.
สไลด์ค่ะใบพลู
Slide. Very good, Martin. Good job. Good job. Very good. Five yellow star. Slide. ID, not push your pen because your pen will fall down. Take that too. Slide, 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 slide. Yeah, just slide, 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 slide. Slide over there. Slide here. Center, face over there. Slide, slide, slide. Moving, slow motion slide. I see your slide,
คงเบ้งหันหน้ามาฝั่งนี้ครับ
slide, slide. Face over here.
เดต้าหันมา
Data face over there. Yes. Go.
อย่าสไลด์เร็วเพื่อนตามเราไม่ทัน
Slide, slide, slide.
ภูภูมิสไลด์ตรงเส้นใครตกเส้นน่ะจระเข้จะงาบแล้วน่ะ ดูไต่สะพานเร็วๆอย่าให้ตกนะ ใครตกสะพานไม่ช่วยเด้อ
Yellow star.
ว้าวลันเร็วค่ะลันเร็ว
Back, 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 and back. Who
ต่อไปถอย
can do like a star?
หลังนะทีนี้
Can and do little star, okay? Very good.
เดินถอยหลังลูกเซนเตอร์ถอยหลังหันหลังครับเก่งมากไปเดต้าหันหลังโอเค
Back, back.
ดูทรงตัวดีๆอย่าให้ตกสะพานภูภูมิถอยหลังเดินถอยหลังดูเส้นข้างหน้า
Very good. Back, back, back.
ไอดีดูเส้นค่ะ ไปถอยเลยลูกอาก้าถอย
Ken and two is a big.
อย่ามืออย่ามือเดี๋ยวจะตก สะพาน
Ken two is a big brother and
พิงพิงหันหน้ามาค่ะ ถอยหลังทีนี้ถอยหลังเดินถอยหลังค่ะ
Back.
เดินถอยหลังใช่เลนินไปค่ะ อย่าเบียดเพื่อนเร็วลูกลันลันเดินช้าๆกว่านี้ เก่งมากไปลันลันหันหลังเดิน เก่งมากไป
Back, back. Baby Kongmeng and baby Ken and two.
Back. Very good. Five star. Back and back and back and back. Very good. Now jump and jump. One leg. One. Jump and jump. One leg. One leg, one leg.
ขาเดียว one leg ของเว้งกระโดดขาเดียว ยกขาข้างหนึ่งเร็วเร็วเร็วกระโดดชึบชึบชึบยุบ ชึบ
One leg, one leg.
ของเว้งเดินต่อ ขาเดียวลูกไปของเว้งกระโดดกระโดดไปนู่น เพื่อนไปแล้วน่ะ เบ้งกระโดดเร็วไปไป
Wow. Faster, Bing.
ขาเดียวขาเดียวลูกกระโดดขาเดียว เบ้งไปเออพิงมาค่ะพิงกระโดดขาเดียวขาเดียว
Ping, ping.
นั่นแหละ
Let's go, Ping.
พิงไปให้สุดก่อนขาเดียวลูกเก่งมากไป
Wow. Let's go. Eva, faster, Eva. Push your